สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผมหมัดดงเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ผมจะไปทำงานกันนะครับผมโอเคเป็นวันแรกที่ผมได้ออกทำงานนะครับผมกับตานะครับผมโอเค ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกันนะครับผมไปหาที่สถานที่ทำงานที่แบบไกลมากที่สามย่าน ก็ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถึงจุดที่ผมจะมาเริ่มทำงานแล้วครับผมจะมาถึงจุดที่ผมจะมาทำงานกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เป็นแบบ ไปรับจ้างขุดดินมานะครับแบบ รับจ้างขุดดินที่เขาจะสร้างบ้านคล้ายๆเหมือนกับว่าจะเป็นรีสอร์ทกันนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ ถึงจุดที่นี่แล้วก็มาจอดรถกันแล้วก็ ไปทำงานกันเลยครับผมโอเคมาตามไปดูกันเลยว่าที่ทำงานผมเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปกันเลย ตอนนี้ก็ กำลังเดินทางนะฮะ อันนั้นก็เป็นตาผมนะครับผมใส่กระเป๋าเป้ครับผม ตาคิดว่าทางเดินนั้นเป็นสะพานครับแต่ลืมนะครับแต่เป็นตรงนู้นนะครับโอเค ทางก็จะยากๆหน่อยครับเป็นแบบ <coughs> เป็นป่าดิบชื้นนะครับแล้วก็เป็นทางแบบลำบากหน่อยแล้วก็ แบบนั้นแหละครับ อันนี้กำลังเดินทางนะฮะ มา รับจ้างเหมาขุดดินนะฮะ แถวนี้ก็มีแม่น้ำนะมีแม่น้ำน้ำตกนะครับ ดูลงไป ดูว่าเป็นน้ำตกนะฮะข้างบนนู้นจะเป็นน้ำตกครับน่าจะมีปลาเยอะอยู่ ก็มาข้ามกันเลย ดูครับเป็น ดูครับดูรอบๆนะครับผม ผมว่าน่าจะมีปลานะครับ ถ้าไม่รู้ว่าเขาให้หาปลาหรือเปล่าครับ แม่น้ำสายนี้ครับเป็นแบบข้างบนนู้นเป็นน้ำตกนะฮะไหลมาจากนี้ ดู ผมว่าน่าจะมีปลาเยอะอยู่นะฮะ สะพานก็ เป็นแบบนี้นะ โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ เป็นแบบธรรมชาติที่แบบสดใสมากนะครับผมแบบ เย็นอากาศเย็นมากนะฮะ ก็ ถ้าชอบคลิปยังไงก็ให้กำลังใจผมคนละ1ไลค์หรือว่า ติดตามให้ผมด้วยนะถ้าใครมาดูแล้วนะโอเคผมก็จะ เริ่มทยอยทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะถึงแบบไม่ค่อยแบบทำเก่งคลิปแบบขนาดไหนก็ จะค่อยทำเนาะถึงผมพูดยังไม่ค่อยเก่งหรือว่าการตัดต่ออะไรไม่ค่อยเก่งนะผมก็จะแบบค่อยๆฝึกขึ้นไปเนาะโอเค ดูรอบๆนะ โอเคนะฮะ ตาผมก็เริ่มอายุจะมากขึ้นแล้ว60 กว่าแล้วนะครับผม64ถึง65แล้ว แล้วก็มา ทำงานเมาส์ขุดดินฮะก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วเนาะแกเขาก็ สายน้ำตกก็เสียงดังมากนะ ดูธรรมชาติฮะ ดูนะครับผมน้ำตกนะฮะ น้ำก็รู้สึกจะเยอะขึ้นกว่าเมื่อวานนะเมื่อวานน้ำเล็กกว่า ตอนนี้ผมก็ถึงจุดที่ผมแบบ รับเหมาขุดดินนะครับผมประมาณ นานอยู่นะครับเหมาเอานะครับคือ ไม่มีเลยจะกินแล้วแล้วก็เหมาเอาเนาะเหมาทำงานอะไรประมาณนั้นแหละ ดูครับมันเป็นแบบนี้นะรอบๆดู โอเค เป็นแบบนี้นะฮะ มารับเหมาขุดดินนะฮะ ขุดให้มันแบบสร้างบ้านเขาไว้สร้างบ้านกันเนาะเป็นน่าจะเขา เท่าแก่เขาน่าจะสร้างบ้านแล้วก็เขาไปทำอะไรไม่รู้เนาะสร้างให้เขาว่า ทำให้ขุดดินแล้วก็เปียงๆกันเฉยๆนะดู โอเค โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ผมด้วยนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ผมคงคิดว่าน่าจะจบเท่านี้แหละนะครับคงแบบไม่มีอะไรจะถ่ายต่อนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับที่รับชมของผมนะ